กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับว่ากลับมาพบกับผมอีกครั้งในเรื่องทะลุมิติเพื่อมาเป็นคนโคตรโฉดในตอนที่หกถึงตอนที่เจ็ด ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รู้สึกอบอุ่นเหลือเกิน เหมือนมีมืออันอบอุ่น มาโอบอุ้มตัวข้าเอาไว้ มันกำลังทะลุผ่านเข้าไปในตัวข้า อ่า ฆ่ามัน ใช่แล้ว มันนี่เองเฉินอู่จิน ข้าควรจะเกลียดเขาสิ แต่ทำไมข้ากลับรู้สึกว่า ตัวเขานั้นช่างโดดเดี่ยว นี่มัน ช่างเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยยิ่งนัก เขาคือ เขาคือ เสี่ยวชิงคนน่ารักอย่างเจ้าน่ะต้องเป็นที่หมายปองของชายหลายๆคนแน่ๆเลยแต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะจะไม่มีใครลักพาตัวเจ้าไปได้ข้าจะปกป้องเจ้าเองจริงเหรอ เสี่ยวชิงนี่น่ะเป็นกำไลของแม่ข้าเองข้ามอบมันให้เจ้านะ จากนี้ไปเจ้าเป็นคู่หมั้นของข้านะ พี่อู่จิน คู่หมั้น เสี่ยวชิง เสี่ยวชิงอย่าทิ้งข้าไปนะ พี่อู่จิน ข้าเป็นคู่หมั้นของพี่อู่จิน ขอโทษนะพี่อู่จิน เสี่ยวชิงผิดไปแล้วเสี่ยวชิงทรยศความไว้เนื้อเชื่อใจของพี่และหลงลืมพี่ไปพี่อู่จิน พี่อู่จิน เสี่ยวชิงเสี่ยวชิงตื่นได้แล้วตื่นก่อนนี่ปู่เอง อู่จงอู่จินอะไร พี่สาวเร็วเข้ารีบตื่นรีบได้สติได้แล้วพี่อู่จินข้าขอโทษอย่าว่าข้าเลยนะ อย่าเกลียดข้าเลย เสี่ยวชิงตื่นแล้วสินะ ดีจัง คุณปู่คุณปู่ เอิ่ม ข้าข้าเพิ่งจะฝันถึงพี่อู่จิน ท่านปู่สิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าข้าคิดว่าพี่อู่จินคือปีศาจชั่วร้ายทำไมข้าถึงคิดแบบนั้นได้ข้ามันเลวข้ามันชั่วช้าเสี่ยวชิงนี่นะเป็นเพราะ เป็นเพราะว่าเจ้าถูกผนึกสะกดเอาไว้น่ะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ โย่โย่หวัดดีมึงมาโย่โย่เลยหลังกูวะ อูอูจิน หวัดดี ข้าเอง โอ้โอไม่เป็นไรแล้วนะข้าไม่โกรธเจ้าหรอกนะเจ้าถูกผนึกสะกดความทรงจำเอาไว้นี่นะไม่ต้องร้องนะโอเอ
พี่อูจินข้าขอโทษนะ
เฮ้ยปู่เห็นแล้วเครียด อ่าข้าเอาแต่ตั้งสมาธิไปที่การรักษานางแต่ไม่ทันได้สังเกตเลยฮะว่ากลิ่นของนางเนี่ยหอมมาก เฉินอู่จินเอ๋ยเฉินอู่จินเจ้าช่างไม่มีดวงเอาซะเลยข้าจะใช้ชีวิตแทนเจ้าเอง ไม่เป็นไรนะข้าอยู่นี่แล้ว เฮ้อโชคชะตาหนอ เฉินอู่จิน ท่านปู่ เจ้ามากับข้าหน่อยสิ ท่านปู่ต้องการให้พี่อู่จินทำอะไรกันแน่ไม่เป็นไรหรอกเสี่ยวชิงข้าขอตัวไปคุยกับท่านปู่ก่อนนะ ข้าไปเป็นปู่ของเจ้าตอนไหนเดี๋ยวปัดเหนียว อ่ะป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 ะ หืม แหม ป่านอกเขตเมือง ท่านปู่ท่านเชื้อเชิญข้าออกมายังป่านอกเมืองเช่นนี้แต่ท่านไม่ยักกระพูดอะไรกับข้าเลยสักคำ ข้าเองก็ไม่รู้ว่าท่านนั้นมีเจตนาเช่นไร ที่พาออกมานอกเมืองเช่นนี้คงคาดเดาได้ไม่ยากเขาคงคิดจะกำจัดเฉินอู่จินอย่างนั้นสินะ อาแฮมเจ้ารู้หรือไม่ว่าป่าแห่งนี้คือที่ใด มันคือป่ากระดูกมนุษย์ยังไงล่ะ งานประลองในครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่มีการตัดสินที่ยุติธรรมระดับโลก แต่โชคไม่ดีที่มีใครบางคนฝ่าฝืนกฎระเบียบ ส่วนใหญ่มักจะเป็นพวกสารเลวที่ทนรอจนถึงวันงานประลองไม่ไหว พวกเขาถูกล่อลวงและโดนสังหารก่อนถึงวันงานประลองที่ป่าแห่งนี้ สำหรับชายแก่ผู้นี้แล้วนับเป็นเรื่องอัปยศอดสูที่มิอาจให้อภัยได้ แต่เพื่อเสี่ยวชิงแล้วข้าจำเป็นต้องกลายเป็นวายร้ายเหล่านั้น เฉินอู่จิน ได้ข่าวว่าฟื้นคืนจากความตายได้ขอข้าดูหน่อยเถอะว่าเจ้ามีของดีอะไร ถึงบังอาจคิดมายืนอยู่เคียงข้างเสี่ยวชิง วาลีข้ามสมุทรพลิกแผ่นดินสิ้นชีวาสลาตันโคโนฮะ โฮโหถึงกับงัดของแรงออกมาเลยอย่างนั้นหรือ ก่อนหน้านั้นเฉินอู่จินมักจะพลาดท่าให้กับวิชานี้อยู่เป็นประจำ แต่น่าเสียดายที่ข้าไม่ใช่เฉินอู่จินผู้อ่อนหัดคนก่อน ในเมื่อเผชิญหน้าตัวต่อตัวกับท่านแบบนี้ คงต้องเอาจริงกันสักหน่อย ถ้าข้าตัดผ่ามันออกเช่นนี้ล่ะ จะว่ายังไง รับไปซะ อะอะไรนะ ดูนั่นสิ แรงดันวิญญาณสีฟ้านั่นมันเคล็ดวิชาของตระกูลไปไม่ใช่หรือไง แล้วสีแดงนั่นของใครวะ เคล็ดวิชาอัญเชิญนักรบเช่นนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนจะไล่ออกมาได้ง่ายๆนะ หลีกไปหลีกไป พี่สาวรอข้าด้วยสิ จู่ๆเฉินอู่จินและท่านปู่ก็หายไปพร้อมๆกัน แต่ข้าจะยอมให้เกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่ได้หรอก แรงดันวิญญาณที่ทรงพลังนี่ ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ นั่นใช่เฉินอู่จินจริงๆงั้นหรือ ด้วยความเคารพท่านปู่ไป ถึงจะทำสีหน้าแบบนั้นออกมา แต่สายตาและออร่าพลังเกิดการปั่นป่วนอย่างเห็นได้ชัด เฉินอู่จิน เจ้าไปได้วิชานี้มาจากที่ใดกัน ท่านปู่ ข้าไม่ยอมให้ท่านทำร้ายพี่อู่จินหรอกนะ โอ้เฮ้ยมันห่วงผัวมากกว่าปู่ ก็ขอทำการตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ